กำนันกร่างขู่ผู้กองจับรถขนแรงงานเถื่อน เอามาสร้างว่ากำนันขู่ผู้กอง นะตั้งคณะกรรมการสอบกำนันกร่างลักลอบขนแรงงานเถื่อนแถมข่มขู่ผู้กองชุดจับกุมพร้อมหากพ้อความผิดจริงก็ต้องดำเนินการให้บ่ละเว้นคือการย้ำให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ผู้สื่อข่าวรายงานกรณีที่มีกำนันชื่อดังรายหนึ่งในอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร นะครับ ขับรถข้ามแดนเข้าไปยังประเทศเมียนมาก่อนลักลอบขนแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมากลับเข้ามาในประเทศไทยพะนะและก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนจับกุมได้เหตุเกิดเมื่อวันที่2พฤศจิกายน2568นะครับถึงขนาดนั้นบ่คนคู่มือนี่ล่าสุดเมื่อวันที่4พฤศจิกายน2568นายกัมปนาทกลิ่นสวคนปลัดจังหวัดชุมพรนะครับเปิดเผยว่าขณะนี้จังหวัดชุมพรก็ได้รับการรายงานจากนายอำเภอท่าแซว่ากำนันคนดังกล่าวได้ขับรถข้ามฝั่งไปประเทศเมียนมานะครับแล้วก็กลับเข้ามาภายในมือเดียวจะถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนจับกุมพร้อมแรงงานต่างด้าวโดยมีเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาทั้งสิ้น5ข้อหานำกัน จากนั้นครับจังหวัดชุมพรก็ได้มีคำสั่งให้อำเภอท่าแซะตั้งคณะกรรมการเข้าตรวจสอบ ข้อเท็จจริงทันทีณบัดนาวนะครับเพื่อให้การดำเนินการเป็นไปอย่างโปร่งใสและก็เกิดความเป็นธรรมกับ ทุกฝ่ายพร้อมรายงานผลการสอบสวนให้จังหวัดทราบภายใน7 มื้อเพื่อพิจารณาดำเนินคดีดำเนินการตามระเบียบราชการด้านพลตำรวจตรีจิตรเกษมสนขำนะครับ ซึ่งก็เป็นผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชุมพรเปิดเผยว่าจากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับเพราะว่าแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมานะที่ถูกจับนั่นทั้งเบิดเคยเป็นคนอยู่ในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมานะครับก่อนกลับไปยังฝั่งเมียนมานะโดยบ่ถูกต้องตามกฎหมายและก็เมื่อถูกนำกลับมาในราชอาณาจักรอีกเทื่อหนึ่งจึงเข้าข่ายความผิดตามพระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. 2522 เจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนก็ได้แจ้งข้อกล่าวหากับกำนัน รายดังกล่าวร่วมหาข้อหาบ่สิเป็นดูหมิ่นเจ้าพนักงานที่ซึ่งกระทำการตามหน้าที่และ การนำเข้าแรงงานต่างด้าวโดยบ่ถูกต้องตามกฎหมายและกขณะที่พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่าแซได้ส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังต่อศาลจังหวัดชุมพรแล้ว ด้านพลตำรวจตรีจิตรเกษมกล่าวเพิ่มเติมว่าขณะนี้ครับได้กำชับให้พนักงานสอบสวนเร่งดำเนินการสอบสวนให้รอบคอบนะครับหากเพราะว่ามีความผิดเพิ่มเติม ในส่วนใดก็จะได้ดำเนินการตามกฎหมายต่อไปโดยบ่ละเว้นนะครับ เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมและสร้างความเชื่อมั่นแก่ประชาชนนะครับ บ่แม่นว่า โอ้ คนเฮานะมีตำแหน่งอำนาจทางการเมืองบ่ว่าน้อยว่าหลาย ก็สิใช้แสวงหาผลประโยชน์ใส่เจ้าของอยู่บ่เซา ปานเมืองมันสิอยู่จั่งใด แม่นบ่พี่น้องครับ ความเจริญรุ่งเรืองมันอยู่หม่องใดล่ะบัดทีนี้ สิเจริญจักโมงล่ะอีพ่อข่อยนะ ถ้าเป็นแบบนี้ คนเฮายังมาข่มมาขู่กันอยู่นะครับ ไปขนเข้ามายังก็หลาย เดี๋ยวผมถามเนี่ยนะ ขนเข้ามาได้ประโยชน์หยังเนี่ย บางเทื่อก็ขนมาลูกเด็กเล็กแดงแห่กันเข้ามา มาเรียน มาใช้สวัสดิการในประเทศเจ้าของ แล้วก็มาจ่มว่ารัฐบาลบ่ทำงาน เฮ็ดให้ประชาชนลำบากจังซั่นจังซี่ ต่างด้าวเข้ามาเนาะ โอ้ย จักว่าขนลูกขนหลานนะครับ นะ ผู้ใดเป็นผัวเป็นเมียกันแทนที่สิคุ้มเด้อ <laughs> ปล่อยให้เกิดแซวซะนั่นก็ได้ มาเกิดในประเทศไทยมันสบายก็ยังว่า สุดท้ายก็บุญอุ้ยปุ้ยวุ่นวายอยู่พอปานนั้นนะครับ เมื่อเว้าความจริงครับ ไผสิเครียดก็ซ่าง บ่งึดจักเม็ดนะครับ ไปเบิ่งข่าวข่าวนี้ครับ นี่ก็จอมโจรเป๋นะครับ ขาเป๋ ฉายาเป๋ห้าวนะครับ เป๋ห้าวกับเป๋ห่าวคนละคนเนี่ย เป๋ห่าวนี่เป็นเจ้าพ่ออยู่ฮ่องกงพู้นเด้ แต่ว่าอันนี้เป๋ห้าวนะ แสดงว่าลาวห้าวนะ ขาลาวเป๋พร้อม ตลาดมีน อุกอาจครับ ขโมย หรือว่าลักเอารถมอเตอร์ไซค์ทะเบียนตาโล่พวกนี้ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ป๊าด ลาวคือจั่งกินดีหมีหัวใจเสือมาแท้ ตำรวจรวบโตได้ทันควันโจรขาเป๋ ฉายาเป๋ห้าว ตลาดมีน อุกอาจนะครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อกลางดึกวันที่ 2 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมา เวลาประมาณ 23 นาฬิกาครับ ที่ผ่านมานี่เอง ได้มีคนร้ายเป็นชายหนึ่งคน มีท่าทางการเดินกะเผกกะเผกเป็นเอกลักษณ์นะครับ ทำทีเข้าไปหาไส้เดือนตกปลานะ จากภายในกองบังคับการตำรวจนครบาล 3 หรือว่า บกน. 3 นะ ก่อนจะอาศัยจังหวะนะ ฝนที่ตกแอบฉกเอามอเตอร์ไซค์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทะเบียนตาโล่หลบหนีไปหน้าตาเฉยลาวก็ได้ ต่อมาพลตำรวจตรีประสงค์ อานมณีนะครับ ผู้บัญชาการนครบาล 3 เพิ่นก็ได้สั่งการเร่งรัดให้สืบสวนเลย วันต่อไปเฮ็ดแบบนี้กำขี้กะโปปาดสั้นดังคักๆ จับกุมคนร้ายได้โดยเร็วนะ โดยพันตำรวจโทชนันทัศน์ แก้วทอง แล้วก็พันตำรวจโทประจักษ์ กุณนาพันธ์ นะ สารวัตรสืบสวน สน.มีนบุรีครับ พร้อมกำลังฝ่ายสืบสวน สน.มีนบุรี แล้วก็ฝ่ายสืบสวนกองบังคับการนครบาล 3 นะ สืบสวนทราบข่าวนะครับ คนร้ายดังกล่าวก็คือนายวัชระอายุ 22 ปีนะ หรือว่าเป๋ห้าว ตลาดมีนนะ ซึ่งก็เป็นเจ้าเก่าที่มีประวัติในการลักทรัพย์ ลาวมักลักมาขโมยลาวก็ได้ แล้วก็มีคดีติดยาเสพติดพร้อมมาหลายคดีนำกัน จึงได้บุกรวบตัวได้ทันควัน อายุยังน้อยครับ 22 นะครับนะ เป็นดาว สน. เรียบร้อยแล้วนะฮะ สอบสวนเบื้องต้นให้การอ้างว่า แค่จะไปตกปลาในคลองแสนแสบหลัง บกน. 3 แล้วก็ไปหาไส้เดือนหาขี้กระเดือนนะครับเกิดกระหายน้ำขึ้นมาก็เลยเข้าไปขอน้ำดื่มแต่ไปเห็นรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจนะครับทะเบียนตาโลจอดอยู่จึงอาศัยจังหวะ ที่ฝนตกหนักนะครับเอาเบ็ดไป เก็บแล้วก็มาขโมยมอเตอร์ไซค์ดังกล่าวโดยแกะป้ายทะเบียนถิ่มถังขยะ <laughs> ส่วน รถนั้นเอาไปซ่อนไว้ย่านตึกร้างมีนบุรีนะครับจากใดก็ตามตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนในสถานที่ราชการและโดยเข้าช่อง ทางซึ่งได้ทำขึ้นหรือบ่ได้จำนงให้เป็นทางคนเข้านะครับบอกง่ายๆว่าจอบเข้าไปวันต่อไปก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสน.มีนบุรีดำเนินคดีตามกฎหมายขณะเดียวกันนั้นคณะนำตัวส่งพนักงานสอบสวนผู้ต้องหาพยายามแล่นหลบหนีแต่ก็บ่พ้นครับ <laughs> พร้อมทิมท้ายเอาไว้ว่าถ้าผมจะหนีจริงอ่ะพี่วิ่งตามผมไม่ทันหรอกคุณว่า <laughs> เล่าคือจังคักจังแน่เนี่ยนะโอ้อายุ22ปีครับอายุบ่ทันหลายอนาคตยังไกลกว่านี้ครับบ่น่าที่สิมาเป็นเรื่องแบบนี้และที่สำคัญเจ้าของยังมีปมอยู่จนได้ฉายาเปห้าวถนนถูกตัดขาดครับเจ้าหน้าที่ใส่สลิงส่งอาหารโอ้เนาะตัดขาด น้ำป่าไหลหลากตัดขาด2หมู่บ้านกะเรียงเจ้าหน้าที่ต้องโหนสลิงครับข้ามฝายเพื่อเข้าไปส่งอาหารนะครับ4พฤศจิกายน 2568นะครับผู้สื่อข่าวรายงานสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุทัยธานี ยังคงขยายวงกว้างครับอย่างต่อเนื่องในหลายอำเภอหลังเกิดฝนตกหนักต่อเนื่องหลายมื้อครับส่งผลให้มวลน้ำจากพื้นที่ภูเขาไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำโดยเฉพาะตำบลท่องหลางอำเภอห้วยคดนะครับได้รับผลกระทบอย่างรุนแรงที่สุดโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาของวันที่3พฤศจิกายน 2568 เวลาประมาณตี 2ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากนะครับอย่างรุนแรงจนตัดขาดเส้นทางสัญจรเข้าออกหมู่บ้านอย่างถาวร2หมู่บ้านนำกันได้แก่หมู่บ้านคลองแห่งและก็หมู่ที่3บ้านละว่านะครับซึ่งเป็นชุมชนของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงทำให้ประชาชนในพื้นที่บ่สามารถเดินทางเข้าออกทางหมู่บ้านนี้ได้วันต่อไปโดยนายสมชายครับทางด้านนายสมชายนาคทัพนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่องหลางพร้อมเจ้าหน้าที่อบต.ผู้นำท้องถิ่นและการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับได้แก่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุทัยธานีทีมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบจ.อุทัยธานีครับและก็เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลหนองฉางได้ร่วมกันลงพื้นที่นำข้าวสารอาหารแห้งกับน้ำดื่มไปมอบให้กับชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านเพื่อ บรรเทาความเดือดร้อนนะครับ เบื้องต้น สำหรับพื้นที่หมู่ที่ 1 บ้านคลองแห้ง มีประชากรรวม 71 ครัวเรือน ปัจจุบันทางเข้าออกหมู่บ้านถืกกระแสน้ำเชี่ยวตัดขาดนะ เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีลอกนะ ใช้ลอกเชือกนี่ล่ะ เพื่อส่งอาหารและนำสิ่งของจำเป็นเข้าไปให้การช่วยเหลือนะ ส่วนในพื้นที่หมู่ที่ 3 บ้านละว่า เส้นทางสัญจรถูกตัดขาดจากการที่ฝายกั้นน้ำอีซ่าครับ ถืกกระแสน้ำป่าพัดพังเสียหายครับ ส่งผลให้ชาวบ้านราว 30 ครัวเรือนนะครับ ติดอยู่ภายในหมู่บ้านเพิ่นว่านะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการโหนสลิงครับ ข้ามฝายนะ เพื่อเข้าไปส่งอาหารและก็สอบถามความต้องการของชาวบ้าน โดยเบื้องต้นครับ ทุกครัวเรือนยังมีข้าวของจำเป็นเพียงพอ แต่ก็ยังต้องการการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้ครับ คาดว่าชาวบ้านทั้งสองหมู่บ้านจะสามารถเดินทางเข้าออกจากพื้นที่ได้อีกกะเทื่อหนึ่งกะพุ้นละ รอให้น้ำลดลงก่อน แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสามารถซ่อมแซมฝายกั้นน้ำ รวมทั้งเส้นทางสัญจรให้กลับมาใช้งานได้ตามปกตินะ ซึ่งก็ทางหน่วยงานท้องถิ่นได้จัดทีมเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมง อันตรายโดยเฉพาะผู้สูงอายุเด็กน้อยหมู่นี้นะครับ หรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัว โรคภัยไข้เจ็บนะ ผู้ป่วยติดเตียงจังซี่นะครับ ต้องซอยเหลือกันว่าซั่นเถาะไป
สลบเลยเนี่ย กินแล้วสลบเลย อยากนอนแย่แล้วมั้งค่ะ
นะ
ปาน
มันแห้งแล้วอะ แห้งแล้ว ชนไม่จะกลับอะ รถมันแห้ง
เอา มาเบิ่งเรื่องราวข่าวคราวนี่พี่น้องครับ สามีเชื่อว่าสิ่งเร้นลับสิงร่างของภรรยาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ มาเบิ่งกันหน่อยพี่น้องครับ นี่กะชายอายุ 60 ปี ชาวกำแพงเพชร ทุกข์หนักเลยมากว่า 2 ปีแล้ว เชื่อว่าสิ่งลี้ลับแฝงร่างภรรยาชอบกินหมูดิบ กินแล้วก็ย่างแก้ผ้าทั่วบ้าน วอนให้ซอยแน่ เพิ่นว่าจังซั่น นี่คือนะ มีคลิปของนางปานอายุ 61 ปี ภรรยาของนายวิมลครับ ที่บ้านหลังหนึ่ง ที่ตำบลวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดกำแพงเพชรครับ ซึ่งกะอยู่ในสภาพนอนกินขนมอยู่บนเตียง อยู่หน้าบ้านคล้ายกับเด็กน้อย แบบบ่สนใจกับผู้ใด แล้วก็มองจังใด พฤติกรรมดังกล่าวเกิดขึ้นมา 2 ปีแล้วเด้ บ่แม่นเพิ่งเกิด แล้วคือปล่อยไว้โดนเนี่ย คือบ่พาไปหาหมอ ทีมข่าวลองเว้าคุยกับนางปาน กะเบิ่งปกติทุกอย่าง ได้รู้เรื่องดีวันต่อไปนะครับ บ่มีอิหยังวันต่อไป รู้เรื่องดี แต่ท่าทางต่างๆ คล้ายๆกับเด็กน้อย นายวิมลนำเข้าไปเบิ่งในบ้านชั้นล่างของตัวบ้านก็บ่มีสิ่งผิดปกติอิหยัง แต่เมื่อย่างขึ้นไปบนบ้านมีเสาไม้นะ เป็นเสาไม้แดง กลางบ้าน นะตกมันอยู่หนึ่งต้นเพิ่นว่าเพราะว่ามีร่องรอยของการทำพิธีเจิมเสาและก็เอาไว้เมื่อหลายปีก่อนนะครับ แล้วก็ยังมีกรอบรูปวันแต่งงานของนายวิมลและนางปานนะครับนอนว่างความเอาไว้บนหลังตู้โชว์โบราณแล้วก็มีสภาพกระจกแตกแล้วแล้วก็ยังพ้อกิ่งไม้กาฝากนะครับผูกพันด้วยสายสิญจน์นะว่างเอาไว้ใกล้กับรูปถ่ายซึ่งนายวิมลยืนยันว่าเป็นผู้เอาสายสิญจน์นี่แหละมาพันเอาไว้เองนะครับแต่ก็จำบ่ได้ว่าเป็นอย่าง <laughs> นายวิมลบอกว่าอยู่กินกับภรรยามากว่า30 ปีแล้วได้อยู่2 ปีที่ผ่านมาก็มีพฤติกรรมแปลกๆเช่นเวลากินข้าวคือกันกับเด็กน้อยมุ่มม่ามครับนะกินสุดลวดมันสบายกินแล้วหกเลียราดนะฮะบางเทื่อก็เอามือล้วงลงไปขยำในถ้วยข้าวนะถ้วยกับข้าวจังสิเวลาถ่ายอุจจาระและปัสสาวะเนี่ยก็เลียราดนะครับ ซึ่งก็คือจังคนควบคุมประคองสติเจ้าของบ่ได้นะครับซึ่งก็ก่อนหน้านี้ก็บ่เคยมีพฤติกรรมจังซี่เด้และก็ยืนยันว่าภรรยาตนก็บ่ได้ป่วยเป็นจิตเวชนะครับเจ้ายืนยันหรือว่าหมอยืนยันพอเคยพาไปหาจิตแพทย์แล้วนะเพิ่นว่าบ่เป็นหยังเพิ่นว่าชาวบ้านในหมู่บ้านยืนยันว่าก่อนหน้านี้นางป่านเนี่ยบ่มีพฤติกรรมเป็นแบบนี้เป็นคนที่เรียบร้อยเว้าน้อยขี้อายนะครับซึ่งก็นายวิมลก็ได้เว้าให้ตนเองฟังว่าที่ผ่านมาเคยพานางป่านไปหาพระที่เขาว่าเก่งๆหรือว่าหมอที่ไหนก็ไปมาหมดแล้วไปหาหมอปลาเราไปนะอย่าลืมครับนะหมอปลาเราเชี่ยวชาญเรื่องมื้อนี้พาไปหาหมอปลาเด้อพ่อเด้อนะครับเอาจังใดก็ขอให้หายให้ส่วงให้เซาไวๆก็แล้วกัน